สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ให้กับคนโสดสนิทนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน เดินทางมาถึงชาวตุลนะ ดูได้ทางลัคนาราศีนะคะ แบ่งวันที่ได้ทางตะวันตกและไทยค่ะ เดี๋ยวช่วงแรกนะคะ จะเป็นคนโสดแบบมีคนในใจก่อนนะคะ กองแรกตัวตนคุณนะคะ กองที่สองตัวตนของคนที่คุณแอบรัก แล้วก็บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับค่ะ สองคทากับหัว ก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ เรื่องความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวคุณเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ปักใจกับคนนี้นะคะ เท่าไหร่นะ ก็ยังเปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ทิศทางความสัมพันธ์เนี่ยมันยังเปิดกว้างนะ มันยังไม่ถึงกับว่า มีผลแน่ชัดนะคะ มีหวังแน่ชัดหรือว่า ไม่มีหวังอะไรแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ต้องดูกันไป มาดูไพ่คุณค่ะ เก้าเหรียญกลับหัว ถ้าพูดถึงในตอนนี้เนี่ยคุณก็ไม่ได้อยากที่จะอยู่เป็นโสดนะคะ ก็ถ้ามีใครเข้ามาแล้วเขาดีเนี่ย เมย์มองว่าคุณก็พร้อมจะพิจารณานะคะ นอกเหนือไปจากคนที่อยู่ในใจคุณ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะกำลังพยายามที่จะ สร้างฐานะนะคะ เรื่องการงานการเงินให้ดีขึ้นด้วยนะคะ มีไพ่6ถ้วย ช่วงนี้อาจจะได้เจอกับคนเก่าๆในชีวิตนะคะ connection เก่า คนรักเก่าเพื่อนเก่านะคะ อาจจะเข้ามาเป็นตัวเลือกให้กับคุณนะ ก็อาจจะไม่ได้เหงานะคะ ถึงแม้ว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุณแอบรักเนี่ยอาจจะยังไม่ได้พัฒนาเนาะ ใบต่อมาค่ะเป็นราชินีดาบนะ คุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์แล้วก็มั่นใจในตัวเองนะคะ ช่วงนี้ ก็บริหารเสน่ห์ด้วยแหละนะ อย่างที่เมย์บอกว่าไม่ได้ไปยึดติดกับคนที่เราแอบรักนะคะ มาดูไพ่เขาบ้างค่ะ เป็น The Fool นะคะ ช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะ มีพลังบวกเยอะในชีวิตนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เช่น การเปลี่ยนที่ทำงาน การเลื่อนขั้นนะคะ การมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ มีเรื่องท้าทายนะคะ ถ้าถามว่าในเรื่องความรักเขาพร้อมไหมที่จะ มีความสัมพันธ์นะคะ เมย์ก็มองว่าเขาก็พร้อมนะ ก่อนหน้านี้ค่ะ เขาอาจจะเหนื่อยนะคะ อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาเยอะนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คืบหน้า หรือว่าอาจจะเคยมี choice มีตัวเลือกมีคู่แข่งนะคะ แต่ปัจจุบันเมย์มองว่าไม่น่าจะมีนะคะ ในส่วนของอุปสรรคหรือว่าทางเลือกนะคะ แล้วก็ใบต่อมาค่ะเป็นไพ่แฮงแมนนะคะ แล้วก็กลับหัวแล้วด้วย ถ้าคนนี้เคยบอกคุณว่าเขายังไม่พร้อมจะเปิดใจเนี่ย ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดี ถ้าคุณอยากสานต่อนะคะ ในขณะเดียวกันคุณก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนอื่นด้วย แต่ว่าคุณสามารถที่จะพูดคุยกับคนที่อยู่ในใจคุณได้นะคะ มันมีโอกาสที่จะมีการสานสัมพันธ์ได้มากขึ้นค่ะ มาดูค่ะบทสรุปเดือนนี้นะคะ ราชินีคทา คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณมีความสามารถ คุณมีความโดดเด่น อาจจะมีคนเข้าหาอย่างที่บอก แล้วก็ในเรื่องราวของความสัมพันธ์แอบรักเนี่ย มีโอกาสที่จะมีการพัฒนานะคะ โดยคุณเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ควบคุมสถานการณ์ อย่างไรก็ตามก็อย่าพึ่งใจร้อนนะ การที่จะทำความรู้จักนะคะ ควรที่จะพิจารณาโดยการให้เวลา แล้วก็ยังไม่ต้องไปเร่งรัดในเรื่องของสถานะ เพราะว่าเราเองก็ยังต้องแบบเหมือนกับดูคนอื่นๆที่เข้ามาด้วยนะคะ นี่เป็นคำแนะนำ แล้วก็8คาถากลับหัว ระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาดนะคะ เวลาจะพูดคุยอะไรกัน พยายามที่จะ เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่จินตนาการ นะคะ ในสิ่งที่มันอาจจะเกินจากความเป็นจริงข้อเท็จจริงอะนะคะ ที่ได้รับนะ ก็ระมัดระวังค่ะ เรื่องคำพูดนะ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาเปิดให้กับคนโสดที่ยังไม่มีใครในใจนะคะ เดี๋ยวเมย์จะขอสับไพ่สักครู่นะคะ ท้ายสำรับค่ะ ขึ้นเป็น2ดาบกับหัวนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะมีคนเข้ามาหลายคนนะคะ พร้อมๆกัน แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ย เหมือนกับจะเลือกได้แล้วนะคะ พร้อมที่จะ ลงหลักปักฐานแล้วเช่นเดียวกันเนาะ เพราะว่าถ้าไม่ตัดสินใจตอนนี้บางทีอาจจะสูญเสียนะคะ คนที่ดีที่สุดไปนะคะ เป็นไปได้เนาะ หรืออาจจะเป็นการตัดสินใจ ในเรื่องราวของการจะสละโสดหรือว่าอาจจะอยู่เป็นโสดต่อไปก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มี choice นะคะ มีพลังงาน The Fool นะคะ มี The Moon กับหัว แล้วก็ Devil กับหัวเนี่ยค่ะ อย่างที่เมย์บอกว่าคุณมีความพร้อมนะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก เพราะว่าพลังงานที่มันเป็นด้าน ดาร์ก หรือว่าความไม่ชัดเจนเนี่ย มันผ่านพ้นไปแล้วนะคะ คนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่มีความจริงใจ แล้วก็พร้อมที่จะมี commitment นะคะ ช่วงนี้ก็เปิดใจได้นะ เดี๋ยวเรามา ดูเราเข้าต่อค่ะ ขออภัยเสียงแทรกด้วยนะคะ Chemistry ค่ะ you deserve love แล้วก็ romantic feeling มีคนที่เข้ามาแล้วก็มาเปิดใจคุณได้นะคะ คนที่มีความคู่ควรกับคุณนะ คนที่เจอกันนะคะ เป็นรักแรกพบอะไรแบบนี้นะคะ มีความรู้สึก romance ติกนะคะ ตรงกันนะ โดยที่ไม่ต้องแบบพยายามนะคะ ไม่ต้องปรับตัว ก็ถือว่าเป็นพลังงานเนื้อคู่ก็ได้นะคะ ส่วนกรณีของคนที่มีคนในใจเมย์ก็มองว่าคุณสองคนเนี่ย ถ้าพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเนี่ย ก็เข้ากันได้ดีนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกนะคะ ก็ลอง พัฒนาดูนะ Within the next few weeks นะคะ let go แล้วก็ compromise ภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะคะ ก็จะมีความชัดเจนนะคะ เรื่องของชีวิตรักคนโสดอะเนาะ มีโอกาสที่คุณจะปลดปล่อยตัวเองออกจากอดีตที่ไม่ดีนะคะ ปล่อยวางนะคะ แล้วก็ compromise ก็คือการเปิดใจนะคะ ให้กับความรักใหม่ๆนะ คือพร้อมที่จะดีลกับคนใหม่ๆนะคะ ก็ไม่มองว่าโอกาสดีๆเนี่ยมาแล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ไม่เกินเดือนนี้นะ คุณน่าที่จะเจอกับคนที่มี potential นะคะ แล้วก็คนที่มีคนในใจเนี่ยนะ คุณก็สามารถพัฒนากับเขาได้นะคะ เพราะเขาเริ่มเปิดใจแล้วเนาะ ใบนี้เหมือนอยากจะออกนั้นเลือกใบนี้นะคะ longing ค่ะ คุณรอมานานแล้วนะคะ เรื่องของความรักดีๆเนี่ย แล้วตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะ ได้พบเจอแล้วนะคะ ก็จะได้สมหวังนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยนะ วันนี้นะคะอยากจะพิมพ์คำทำนายเนี่ยพิมพ์น้อมรับได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลได้ ไลน์ขึ้นให้ตรงน้องหมีข้างล่างนะคะ พิมพ์ตามได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ